สวัสดีค่ะ จากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนครศรีธรรมราชนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาให้ดูนะคะ การแปรรูปปลาน้ำจืดนะคะ เป็นปลาส้มนะคะ
สูตรของศพจนะคะ
ซึ่งเป็นสูตรของศพจนครศรีธรรมราชนะคะของเราเองนะคะ ซึ่งแล้วก็เป็นสูตรที่ทำมาอย่างยาวนานนะคะ ก็หลักๆก็จะเป็นพี่สาวนะคะพี่สาวนี้อยู่มาอย่างยาวนานแต่ยังไม่แก่นะคะ ยังสวยอยู่นะคะ คนนี้นะคะนี่ค่ะ แล้วก็น้องๆฝึกงานนะคะ แล้วก็น้องๆธุรการด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ยสวัสดีนะคะ อ่ะเดี๋ยวให้น้องรักอธิบายหน่อยนะคะต้องต้องทำยังไงบ้างคะ
อุ้ย นี่นะคะก็เราก็จะใส่ ข้าวนี่นี่ใส่ปริมาณ
ข้าวข้าวสุกก่อน
อ่าข้าวสุกนะคะ
ปริมาณเท่าไหร่ไม่รู้
ค่ะ
ข้าวสุกเท่าไหร่คะ
ข้าวสุกสองร้อยกรัม
ข้าวสุกสองร้อยกรัมค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีอะไรอีกคะ
ต่อปลาหนึ่งกิโล
อ่าต่อปลาหนึ่งกิโล
ก็กระเทียมหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม
หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมกระเทียมหนึ่งร้อย
ต่อปลาหนึ่งกิโลแล้วก็เกลือ
อ่าเป็น เกลือ
เอาไอ้นั่นคนก็ได้
เกลือนี่เป็นอ่าเกลือ
เกลือเกลือร้อยกรัมเอ้ยเกลือสิบกรัม
เกลือร้อยกรัม เกลือสิบกรัมต่อปลาหนึ่งกิโล
จ้าต่อปลาหนึ่งกิโลผสมลงผสมเข้าด้วยกัน
ค่ะ ข้าวนี่เป็นข้าวสุกนะคะ
ข้าวสุกแล้วก็วางให้เย็นร้อย
อ๋อข้าวสุก
ค่ะ
รอให้เย็นต้องเป็นข้าวเสาให้หรือว่าข้าวหอมมะลิ
ค่ะ ข้าวอะไรก็ได้
อ๋อข้าวข้าวอะไรอ๋อแล้วก็อ่ากระเทียมต้องเป็นกระเทียมไทยหรือว่ากระเทียมจีนคะ
จ้ะ กระเทียมอะไรก็ได้กระเทียมจีนก็ได้ไทยก็ได้แต่ว่ากระเทียมไทยมัน
มันน่าจะหอมกว่าเนาะ
มันหอมกว่าแต่ว่ามันปอกยากเลย
อ๋อมันปอกยากนะคะเราก็เลยใช้เป็นกระเทียมจีนนะคะ
ใช่ ไอ้ทิ้งตุ้งมือคนกันนะนี่ปักอัน ตุ้งมือ
นี่ค่ะถุงมืออยู่นู่นค่ะอยู่หน้าโรงช่างอะค่ะ นี่ค่ะ
เอามือดิดิ
น้องๆเอาเอาถุงมือให้พี่ป๊อปชุด คุณค่ะ
ไม่รู้ไปได้ไหนนี่ตัง
อยู่ตรงนู้นไหมอะเอาที่ว่าไปทำปลา
เจ๊ทำปลาอะไรเนี่ย
เออ
จ้ะ
ไปดูให้พี่ป๊อปหน่อย นี่ค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยเรามี เอฟ ซี เข้ามาดูแล้วนะคะตอนนี้น้องป๊อปกำลังคลุกเคล้าเครื่องนะคะ
กำลังคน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 
อ่ากำลังกำลังคลุกเคล้าเครื่องนะคะก็จะมี
กำลังคนคนก๊อปกำลังคน
อ่ามีข้าวสวยนะคะข้าวเป็นอะไรก็ได้เป็นเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะหนึ่งกิโลนะคะ
จ้า
ไม่ใช่เท่าไหร่นะแม่ขอโทษ
ข้าวสุกข้าวสุกสองร้อยกรัมต่อหนึ่งปลากิโล
ข้าวสุกสอง อ่าข้าวสุกสองร้อยกรัมต่อปลาหนึ่งกิโล
ต่อปลาหนึ่งกิโล เอามาคลุกให้เข้ากัน
อ่า อันนี้เราใช้ข้าวสุกสองร้อยกรัมกระเทียมนะคะ
ค่ะ กระเทียมร้อยห้าสิบ
กระเทียมร้อยห้าสิบนะคะ
เอาทุ่มมือเดี๋ยวบ้างเนี่ย
แล้วก็เกลือนะคะ
มันต้องย่ำให้มันเข้ากัน
ต้องขยำให้เข้ากันนะคะตอนนี้เราก็ใช้เป็นอ่ามือก่อนนะคะ
แต่ว่าถ้าย่ำถ้าไม่ดีมันไม่ย่ำมันไม่แตก ต้องย่ำ
ค่ะ
อืม
ที่เจ๊ที่จริงที่ใส่กระเทียมจีน
อุ้ยตายแล้ว นี่ค่ะตอนนี้นะคะน้องป๊อปก็กำลัง คลุกเคล้านะคะเดี๋ยวเราจะทำการขยำนะคะแต่ตอนนี้กำลังหาถุงมือนะ
ค่ะ ก็ไอไอ
แนะนำให้ใส่ถุงมือเพราะว่ากระเทียมค่อนข้างร้อนมากนะคะ
ค่ะ ใช่ใช่แต่เดี๋ยวร้อนมือเลย ข้าวอันใหญ่เป็นก้อนต้องต้องอันนี้หมดเลยต้องเยี่ยมใช่ใช่
ยียีให้แตกเป็นเม็ดนะคะ นี่ใส่ใส่ถุงอันนี้ไหมคะพี่ป๊อปเอาเอาถุงมือ
ก็ไปเอามาแล้ว
โอเค นี่ค่ะ แต่ก็จะมีคนมาช่วยนะคะ สวัสดีค่ะคุณเพนสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทั้งหลายโอ้วันนี้คนดูเยอะมาก นี่ค่ะ แปรรูปปลาส้มนะคะ แปรรูปปลาส้มนะคะ
ยำยำ
ค่ะ
เออเออ
ช่วงขั้นตอนการล้างปลานะคะ ก็ต้องล้างให้สะอาดนะคะ เดี๋ยว จะหาคลิปให้นะคะ
เอาสองคนสองคน
แต่ตอนนี้มาอยู่ในขั้นตอนของการผสมแล้วนะคะ น้องคะขยับไฟมาให้ทางนี้หน่อย
แล้วนะ
นี่ค่ะ อ่า
มันทำเนี้ยมันก็ ได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แต่แม่มัน
ตอนนี้กำลังทำปลาส้มนะคะ
เออ
ประมงอำเภอชะอวดบอกว่าร้อยแรงสาสาใช่ค่ะ อร่อยค่ะพี่พรนี่ เห็นคนสวยไหมคะ คนสวยยืนในกล้องสองคนนะคะ แล้วก็หนึ่งหนึ่งคนหล่อนะคะ ตอนนี้นะคะ ที่ศูนย์เราจะมีสาวๆเยอะนะคะ แล้วก็ยังโสดนะคะ
เป็นก้อนนั้นต้องย้ำไม่ย้ำเลยมัน
นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณทัชกรยินดีต้อนรับนะคะตอนนี้ก็กำลังผสมนะคะ
ไม่เงี้ยเลยตัวเราใจเขียว
ข้าวสวยสองร้อยกรัมนะคะ
โดนใช่ไหม หมดแล้วว่าเทียมมันมันโดน
กระเทียม กระเทียมเท่าไหร่นะแม่ร้อยห้าสิบใช่ไหมคะ
ร้อยห้าสิบกรัมต่อปลาหนึ่งกิโล
ร้อยห้าสิบกรัม ต่อปลาหนึ่งกิโล แล้วก็เกลือ เกลือเท่าไหร่นะคะ
เกลือ อ๋อกระเทียมร้อยห้าสิบเกลือสิบกรัม
อ่า เกลือสิบกรัมข้าวสองร้อย
ค่ะ ข้าวสองร้อย
อ่า นะคะ
ไม่ได้เดี๋ยวปลานะ
ของเราใช้เป็นอ่าปลาน้ำจืดนะคะ ได้แก่ปลาตะเพียนนะคะ
ได้แล้ว
วันนี้ปลาตะเพียนกี่กิโลคะแม่
ขอบละ ยกปลาไม่ของคุณ ปลากระเพียนกี่กิโลค่ะ รอรอนะ
หยิบครับลงยี่สิบสอง
รอนะ
ยี่สิบสองอ่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ตอนนี้เขากำลังปรึกษากันอยู่นะคะ <laughs> ขยำนะคะ ขยำนี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะพี่ป๊อปจับขึ้นมาให้ดูหน่อยค่ะ
เอามาจับกุ้งเลยซึ่งเราคือตัวปลาใส่กุ้งเลย
อ่านี่ค่ะ
เอาเอาคือของอันเออ
พี่ป๊อปจับขึ้นมาให้ดูหน่อยค่ะ พอขยำเสร็จแล้วค่ะคลุกเสร็จแล้วนะคะเอาข้าวยัดเข้าไปข้างในเลยนะคะ
เออแล้วก็เอาใส่ถุงเลย เราช้อนถุงช้อน
แล้วก็ใส่ถุงนะคะ นี่ค่ะ ที่ใส่ถุงเพราะว่าป้องกันแมลงวันนะคะ กระบวนการขั้นตอนการล้างปลาเนี่ยนะคะ ก็จะเริ่มจากนำปลามาตัดหัวนะคะ แล้วก็อันนี้มันเป็นปลานิลตัวใหญ่นะคะ เราก็เลยทำใช้วิธีการอ่าบ้องนะคะ หรือตัดเป็นท่อนๆนะคะ
ปั้งบ้อง
อ่าแล้วก็อ่าล้างให้สะอาดเลือดอะไรที่อยู่ด้านในนะคะ เลือดในไตก็ต้องล้างออกให้สะอาดให้หมดนะคะ แล้วก็ว่าอ่าพี่สาวเขาล้างด้วยน้ำปูนใสด้วยนะคะทำไมถึงต้องล้างกับน้ำปูนใสคะพี่พี่สาว
ปูนใส ไอ้เนื้อมันแข็ง
อ่าให้เนื้อแข็งเด้งนะคะ อ๋อโอเคนี่ได้เทคนิคอีกนะคะเนี่ย นี่ค่ะแล้วก็หลังจากผสมแล้วนะคะ ก็ใส่ไว้ในถุงเพื่อป้องกัน
มาเรียงวัน
แมลงวันวางไข่หยอดไข่ของเรานะคะ นี่ค่ะ เรากำลังทำปลาส้มนะคะ
อืม
ซึ่งอ่า
เอาหน่องอยู่ไปอ่ะหน่อง
ปลาปลาส้มนี่ต้องทำประมาณอ่าต้องต้องเก็บไว้ในถุงประมาณกี่วันคะพี่สาว
สามวัน
สามวัน
ใช่แต่ว่าถ้าสมมติว่าให้มันเปรี้ยวหน่อยก็ห้าวันสามถึงห้าวัน
อ่า อ่าสามถึงห้าวันแล้ว แล้วถ้าเราอยากรู้ก็คือเอาออกมาทอดชิมเหรอคะ
ค่ะ
เทคนิคการทอดชิมนะคะพี่สาวเคยทำให้ดูนะคะ เราจะต้องห่อด้วยใบตองนะคะ
ใบใบขมิ้นใบใบขมิ้นแล้วก็ใบ ใบฟักทองก็ได้
อ๋อใช้ใช้เป็นใบขมิ้นหรือว่าเป็นเป็นใบฟักทองก็ได้นะคะนี่ค่ะ ก็เอาเนื้อปลานิลนะคะปลานิลนะคะ ก็ที่ตัดเป็นท่อนแล้วล้างแล้วนะคะ แล้วก็ แช่แช่ใช่ไหมคะแช่น้ำปูนใสหรือว่าจุ่มเฉยๆคะ
อะไรอะล้างล้าง
อ่าล้างล้างน้ำปูนใสนานไหมคะแป๊บเดียว
แป๊บเดียวไม่นานไม่นาน
นี่ค่ะนะคะ อ่าก็คลุกเคล้านะคะ ล้างน้ำปูนใสไม่นานนะคะ แล้วก็ล้างน้ำเปล่าอีกรอบหนึ่งใช่ไหมคะ
ล้างน้ำก่อนเราไปก็ตั้งให้เสร็จไอ้แล้วก็มาหมัก
แล้ว อ่า แล้วก็
หมักเกลือหมักเกลือสองร้อยกรัม
ตั้ง อ่าตั้งให้เสด็จน้ำปุ๊บแล้วก็มาหมักเกลือสองร้อยกรัมใช่ไหมคะ
ต่อน้ำหนึ่งเอ้ยต่อปลาหนึ่งกิโล
อ่าสองร้อยกรัมต่อ
ตั้งไว้สองชั่วโมง
ต่ออ่าใช้เกลือหมักเกลือคือใช้ใช้เกลือสองสองร้อยกรัมต่อปลาหนึ่งกิโล
ค่ะ
หมักไว้สองชั่วโมง
สองชั่วโมง
อ่า นะคะสวัสดีค่ะคุณศักดารินสวัสดีนะคะโอ้โหวันนี้คนดูอย่างล้นหลามเลยค่ะ
กี่คนสองคน
ดูหนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งหมื่นสองพันคนแล้วค่ะตอนนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมี อี พี ที่จะทอดให้ชิมด้วยนะคะ
ใช่อืม
นี่ค่ะ
ชุบชุบกันอะไร
ปลานิลเราตัวนี้อันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นปลานิลตัวใหญ่นะคะเราก็เลยอ่าแบ่งนะคะแต่ถ้าว่าเป็นปลานิลตัวเล็กนะคะหรือเป็นปลาน้ำจืดขนาดเล็กก็สามารถที่จะทำหรืออ่าทำปลาส้มได้ทั้งตัวเลยนะคะ
ถ้าปลานิลขนาดเล็กเราทำปลาใส่อวนก็ได้
อ่าถ้าว่าเป็นปลานิลขนาดเล็กทำเป็นปลาใส่อวนก็ได้นะคะ
เออ แต่ว่าคนละสูตรกัน
นี่ค่ะ แต่ก็จะมีสูตรทางศูนย์เราก็จะทำโปสเตอร์แล้วก็ให้องค์ความรู้อย่างนี้เรื่อยๆนะคะทุกทุกท่านถ้าอยากรู้หรือว่าอยากได้สูตรเกี่ยวกับการแปรรูปก็สามารถบอกได้
ป้าว่าที่ว่า ถูกมันว่าก็ไม่บอกว่าถ้าว่าเราจุดมันมันมันไม่พอ
นี่ค่ะ
ก็สิบสองสิบสอง
นี่ค่ะพอใส่ถุงนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมัดปากนะคะแล้วก็ซ้อนอีกชั้นหนึ่งนะคะเพื่อ
แต่ว่าถ้าไม่ไม่พอ
ป้องกันนะคะป้องกันอ่าแมลงวันหลังจากใส่ถุงอย่างนี้แล้วเอาไปเอาไปเก็บไว้ที่ไหนคะพี่สาว
เก็บเอาในอุณหภูมิห้อง
เก็บไว้อุณหภูมิห้องกี่วันสามถึงห้าวัน
สามถึงห้าวัน
แล้วที่ว่าต้องแช่ตู้เย็นคืออันไหนคะ
หลังจากหลังจากห้าวันแล้ว
อ๋อหลังจากห้าวันแล้วถึงจะแช่ตู้เย็น
ค่ะแช่ตู้เย็นไว้เป็นเดือนสองเดือนนู่นกินเก็บ้ไว้
โอ
ได้เดือนสองเดือนนู่นแหละ
อ่ากล้องเราเริ่มไม่โฟกัสแล้วนะคะอาจจะต้องแบบอ่าต้องเปลี่ยนกล้องใหม่นะคะ ใครจะ ท่านใดจะอ่าอะไรนะเขาเรียกว่า จะช่วยเหลือสามารถสามารถบริจาคได้นะคะ
เออ
กล้องเริ่มไม่โฟกัสค่ะ นี่ค่ะก็จะมีสาวๆสวยๆนะคะมาช่วยกันทำนะคะ
เฮ้ยเขา เออ ไปต่อแล้วถ้าหวานมันไม่พอ
นี่พี่ป๊อปนะคะพี่ป๊อปยังโสดนะคะแล้วก็น้องรักน้องรักก็โสดนะคะป้าสาวนี่ป้าสาวไม่โสดแล้วนะคะตอนนี้
โสดเหมือนกันโสด สูตรเฉพาะ
ตอนนี้
มันเฉพาะวัน
แต่ว่าตอนนี้
อ๋อเฉพาะตอนนี้นะคะ
เดี๋ยวพอชิมเดี๋ยวน้องฝึกงานจะชิมค่ะพี่ติน
เออเดี๋ยวต้องทอดค่ะอีกอีกอีกห้าวันนะคะถึงจะทอด
ห้าวัน
ไม่ มันไม่เดินไปปลานิ่มไม่ได้
นี่ค่ะ
แต่ปลานิ่ม
เออ
ไหนพี่ป๊อปเอาโชว์กล้องหน่อยค่ะโชว์กล้องหน่อยค่ะ
เออ
นี่ค่ะเอาเนื้อปลานะคะคลุกกับข้าอ่าส่วนผสมนะคะค่ะ แล้วก็ใส่ไว้ในถุงอย่างนี้นะคะ บ่มไว้ สามถึงห้า วันนะคะในอุณหภูมิห้องค่ะ วิธีการป้องกัน ป้องกันป้องกันแมลงวันที่ดีที่สุดคือใส่ถุงแล้วมัดปากเลยนะคะ
ใช่ใส่ถุงมัดปาก
แม้ว่าจะใส่อุปกรณ์อย่างอื่นก็จะมีโอกาสเสี่ยงที่อ่า มีโอกาสเสี่ยงที่แมลงวันจะ
เอา
มาวางไข่นะคะ
แตงเอาใส่ถุงซอนมาตะลุก บุ้มเลย
มันมีอีกอีกอีกหนึ่งเทคนิคด้วยนะคะเวลาที่เราล้างปลานะคะพี่สาวบอกว่าขั้นตอนการล้างปลานะคะเราสามารถนำน้ำมันพืชนะคะที่ยังไม่ได้ใช้นะคะมา
เรา ใช่ใช่
หยอดหรือมาหยดใส่ในน้ำล้างปลา
ในน้ำใช่
เพื่อเคลือบผิวปลาไม่ให้แมลงวันมาหยอดไข่นะคะ
ใช่ใช่ไม่มาเลย
นี่ค่ะเป็นเทคนิคดีๆนะคะเทคนิคดีๆจากศูนย์เรานะคะถ้าท่านใดอยากรู้เกี่ยวกับการแปรรูปสัตว์น้ำก็สามารถสอบถามแล้วก็ติดตามศูนย์เราได้เรื่อยๆเลยนะคะก็จะมีองค์ความรู้ดีๆนะคะ นี่ค่ะ กำลังคลุกเคล้านะคะ ค่ะเนื้อปลานิลนะคะ
เรื่องของใช้แบบนั้นเนี่ยมันเข้าได้แล้วซื้อครั้งเดียวมันเยอะ
โดย ปลาส้มรอบนี้นะคะเราจะทำไปจำหน่ายนะคะใน
ท่านจะไปดูได้ไหม
งานคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ด้วยนะคะท่านใดอยากชิมก็ไปเจอกันที่คลินิกเกษตรได้นะคะ
ลองไปออนไลน์เหมือนกันหรือว่ามันก็ ลองไหม ตาม ไหนอะเมื่อแบบนี้เหรอแบบไหนก็ได้ ไม่จำกัด
ค่ะ
ทำกันไหนก็ได้โอ้ยใช่
อืม เห็นไหม
ไม่จะเลยว่านะ
ค่ะ
เดี๋ยวห้าวันจะมีสาธิตทอดอีก
อ่าเดี๋ยวอีกห้าวันนะคะเราจะมีสาธิตทอดนะคะก็จะประมาณวันพุธพอดีนะคะถ้าใครอยากดูก็
เนี่ยลูกค้าจองหมดแล้วนะเนี่ยยี่สิบโล
อุ้ยตายแล้วเราจะไปขายคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ไม่ได้มันจะหมดแล้วนะคะเนี่ยใครอยากได้ ซี เอฟ เข้ามานะคะใครอยากได้ ซี เอฟ เข้ามาได้เลย
ประมูลก็ได้ค่ะประมูลประมูลค่ะ
เพราะ เพราะว่าสามารถอาส่งส่งไปรษณีย์ได้นะคะ
ค่ะ
ใช่ไหมไม่เลยสุดทีแล้ว
เออ
นี่ค่ะอ่าน้องแตงยกมาโชว์หน่อยค่ะยกมาโชว์ตรงนี้หน่อยค่ะหลังจากมัด
รู้ เอาเจ้ารู้เพิ่มอีกตุ้งมันจะตุ้ง
นี่ค่ะ ใส่ถุงไว้แบบนี้นะคะแล้วก็จะหมักไว้แบบนี้แล้วก็วางไว้ที่อุณหภูมิห้อง
โดน
สามถึงห้า วันนะคะแล้วถึงจะทอดแต่ถ้าอยากเก็บหลังจากห้าวันนะคะก็คือใส่ตู้เย็นช่องธรรมดานะคะไม่ต้องใส่ฟรีซนะคะเก็บได้เป็นเดือนเลยนะคะ
มาเลยผมมัน มันนั่นมันระเบิด
นี่ค่ะ
อืมซึ่งตีเดียว
ค่ะ
อย่าหมัดแน่น
นี่นะคะตีน
หมัดให้รวมรวม
น้องน้องรักขอดูหน่อยค่ะขอขอชิ้นชิ้นหางหน่อยค่ะ อ่าชิ้นหางชิ้นหาง
ปลานิ่ม
เออ
นี่ก็เอาชิ้นกลางเอา
อ่านี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะโอเคนะคะเอาแต่แล้วหล่นค่ะ
อุ้ยรวม นะคะ
นี่ค่ะ
นี่นะคะ
อ๋อยังกินไม่ได้นะคะต้องทอดก่อนนะคะ
โชว์กินไงกินได้ตั้งแต่ตอนไม่สุกไม่สุก
อ่านี่ก็น้องๆอ่าพี่ป๊อปนะคะพี่ป๊อปก็กำลังคลุกเคล้านะคะ ร้อนมือไหมคะพี่ป๊อปมีความรู้สึกไงไหมคะ
ร้อนเงินค่ะไม่ร้อนมือ
ร้อน
ร้อน ร้อนเงินร้อนเงินเป็นกันทุกคนค่ะ โดยเฉพาะอ่าพี่ซินนะคะพี่ซินก็ร้อนเงินนะคะ อ่า
ไม่ค่อยร้อนมือค่ะร้อนเงินช่วงนี้
ตรงนี้มีแต่คนโสดนะคะตรงนี้มีแต่คนโสดนะคะ
เออโสดเทเลยตรงนี้
เออพี่สาวก็โสดนะคะตอนนี้ตอนวินาทีนี้นะคะ
เปิดกระโสด
เออ นี่ค่ะ อ่าตอนนี้ก็นี่ค่ะ คลุกเคล้านะคะ
เออ นะ
วิทยาลัยหรือว่ามหามหาวิทยาลัยที่อ่าที่ไหนต้องการฝึกส่งเด็กฝึกงานมาส่งมาได้เลยนะคะทางเรายินดีรับนะคะแต่ขอเป็นเพศเดียวกันนะคะเช่นเพศหญิงก็มาเพศหญิงเพศเดียวกันนะคะแล้วก็เพศชายก็มาเพศชายนะคะเพศเดียวกันค่ะเพราะว่าจะได้ พักบ้านเดียวกันนะคะทางเรามีบ้านพักจำกัดนะคะ นี่ค่ะสวัสดีค่ะผอ.นะสวัสดีนะคะตอนนี้กำลังทำปลาส้มค่ะ นะคะ นี่ค่ะ สูตรนะคะสูตรใหม่แม่ข้าวข้าวสวยนะคะ สองร้อยกรัมอ่าแล้วก็กระเทียม
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบกรัมเกลือสิบกรัมอ่าต่อปลาหนึ่งกิโลเนี่ยจำได้แล้วนะคะ
แต่ว่าก่อนที่ว่าจะทำแบบนี้เอาเกลือสองร้อยกรัมหมัก
หมักอ่า เดี๋ยวซินไปทำโปสเตอร์ให้สักใบแล้วกันนะคะตอนนี้คือซินก็ยังจำไม่ได้นะคะพูดไปพูดไปเนี่ย
เออเนื้อทำไมแบบนี้มันจะเด้ง
นี่ค่ะ
จ้า
นะคะทำปลาส้มนะคะเดี๋ยวอีกสามถึงห้าวันนะคะ
ถึงร้อยเรียนที่คนนักเดี๋ยวก็ เดี๋ยวที่กัน แม่เนี่ยถ้าว่าเหนือแข้งมันเสียมันจะแข้งมันเรา
สามถึงห้าวันก็ทอดได้นะคะ ทอดชิมได้นะคะ
เดี๋ยว
ค่ะ
ข้าวเรือที่อยู่ร้อน ตรงแกทุ่งลาว
เออ
หมัดเตียง
ต้องแกะต้องแกะเพราะข้าวเหลือแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ใส่โรยไปไปด้านหน้านะคะ
ใช่ ก็รวย จ้า ไหลไม่โป้ หรือว่า
พี่สาวนี่เหลือส่งให้ผอ.นัทด้วยนะ
จ้า
ซี เอฟ ด้วย
อ๋อได้ได้
อ่า
เนี่ย เหนียวก้อยปลาเต้านี่มันเหนียวก้อยอะไรเนี่ย
เออ
ตัวอะไร
ค่ะ
เอามาปานี่กันเนาะ
พอแล้วเราก็ไปใส่ข้างล่างเนาะนี่ค่ะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูนะคะ
เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้
ได้เลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราส่งให้กับผอ.นัทด้วยนะคะ
การถุงมือเขาไหม
อ่านี่ค่ะ
ถุงมือเขาไม่ได้แล้วมันหมิ่นเป็นเฮง
เออไอ้เต้สาวๆมันก็
ค่ะ
กินปลา
นี่นะคะ แล้วก็ใส่ในส่วนของ
นี่นี่ ได้
นี่ค่ะ
เอา
ไปเลยไง
เราทำปลาส้มนะคะ
คุณต้องรอดนะ
นะคะ นี่ค่ะ
ใช่ครับโนโรนะครับเนี่ย
อ่า โอเคค่ะ
น้องไปไหน
ราคาขายขายยังไงคะพี่สาวราคาขายโดยโดยทั่วไปค่ะ
ขายร้อยห้าสิบโลละร้อยห้าสิบ
อ่าปลาส้มจะขายอยู่ที่กิโลละร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวซินจะจดสูตรให้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะแก้อ่า แก้ หัวโพสให้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะใส่สูตรไว้ในหัวโพสนะ สวัสดีค่ะ คุณทรงวุฒิ สวัสดีค่ะ คุณทศพรนะคะ นี่ค่ะ อ่า ปลาส้มนี้สามารถทำในปลาอะไรได้บ้างคะพี่สาวนี่ค่ะ
ได้ทุกปลา
เป็นปลาน้ำจืดได้ทุกปลาเลย
ได้ทุกปลาอ๋อยกเว้นปลา
อืม
ปลาดุกก็ทำได้นะ
อืมปลาดุกทำเออแต่ว่าซินยังไม่เคยกินนะ
ใช่ ทำได้
อ่าได้ค่ะ
ปลาดุก
ถ้าถ้าอยากได้องค์ความรู้เกี่ยวกับการแปรรูปสัตว์น้ำนะคะ ของพี่สาวนี้สามารถให้ให้องค์ความรู้อะไรได้บ้างคะ มีมีเมนูไหนบ้างที่ว่าทำเป็นคะ
มีเมนูปลาใส่อวนปลาส้มแล้วก็น้ำพริก
ปลาใสอวน ปลาส้ม แล้วก็น้ำพริก
แล้วก็มีไตปลาแห้ง
มีไตปลาแห้งนะคะ
แล้วก็ปลาดุกแดดเดียวปลาแดดเดียว
อ่าแล้วก็ปลา นะแล้วก็ปลาดุกแดดเดียวปลาแดดเดียวนะคะปลาหมอแดดเดียวนะคะ
ค่ะค่ะ ใช่
ก็ใครอยากได้เมนูไหนสามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ ส่วนวิทยากรของเรา
ปลาเส้น
ปลาเส้นอ่าใช่ปลาเส้นข้าวเกรียบนะคะ
อะไรก็ทำได้ ใช่ข้าวเกรียบ
อ่าแล้วก็จะมีเมนูถ้าเป็นกับข้าวเราก็ทำได้หลายเมนูทั้งแกงส้มนะคะ
ใช่
ฉูช
เออี
นะคะ แล้วก็ อ่ายำปลาดุกฟูนะคะ
เออมีปลาดุกฟูด้วย
ใช่ใช่นี่ค่ะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเก็บไว้เก็บไว้ห้องไหนคะพี่สาว
เก็บไว้ห้องอุณหภูมิห้องห้องห้องนี้ก็ได้นะเดี๋ยวไปหาฝามา
อ่า ได้นะคะ
หาฝามาปิด
เดี๋ยวไปหาฝาปิดนะคะ นี่ค่ะ
เราไป
ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวอีกห้าวันเดี๋ยวเราเจอกันนะคะ เดี๋ยวเราจะทอดนะคะ ทอดให้ทะลุกลิ่นในกล้องเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันนะคะ ฝากน้องๆบ๊ายบายหน่อยค่ะ ปลากระพงได้ไหมคะ ได้ค่ะ ได้นะคะ ปลากระพงได้นะคะ ถ้ายังไงก็สามารถสอบถามมาได้เลยนะคะ ถ้าอยากทราบเมนูไหนนะคะ ทางศูนย์เราก็จะ เอาสูตรนะคะ มาเผยแพร่ให้นะคะ แล้วก็สอนวิธีการทำด้วยนะคะ ถ้ายังไงก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะ นี่ค่ะทีมงานนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายค่ะ